สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับเกม LINE Rangers กับผมอยู่กับการรีวิวแสงมืด น่าจะใกล้ๆแล้วล่ะก็จะครบแล้วนะสำหรับแสงมืดในตู้นั่นเองนะซึ่งวันนี้ผมหยิบเป็นทางเจ้าบาอนูบิสนะซึ่งในทีมหลักผมเนี่ยก็ปั้นเป็น เก้า ดาวด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสำหรับเจ้าบาอนูบิสกันนิดหนึ่งนะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยจะเห็นได้เริ่มจะน้อยทีมมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็คงจะเน้นไปทางป่วนซะมากกว่านะรู้สึกว่าอนูบิสเนี่ยมันเริ่มไม่เหมือนแต่ก่อนก็คือไม่ว่าจะเป็น summon หรือตัวเขาเองเนี่ยเริ่มจะเริ่มจะเล่นไม่ได้ก็คงจะโดน nerf ไปตามสภาพนะครับสำหรับอนูบิสเนาะแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไปทางเจ้าบาวอัศวินนะก็คือเอามาผลักฝั่งศัตรูนั่นเองนะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าอนูบิสนะครับสำหรับอนูบิสนะครับเป็นสายพลังธาตุแสงเนาะซึ่งจะมีค่าโจมตีกายอ่าร่างเก้าดาวอยู่ที่หนึ่งล้านเนาะแล้วมีค่าพลังชีวิตอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะครับก็เป็นตัวเลขตัวชนอยู่แล้วนะสำหรับค่าเลือดเนาะความเร็วการโจมตีก็เร็วนะครับเคลื่อนที่ก็เร็วเช่นกันนะระยะการโจมตีหนึ่งร้อยนะโอเคสำหรับผมก็พอรับได้นะสำหรับระยะการยืนของเขานะครับไม่ได้ติดอะไรเลยเนาะอ่า cooldown skill ที่หนึ่งอยู่ที่ เก้า วินาทีนะครับ cooldown skill ที่สองอยู่ที่ เจ็ด วินาที อัตราแม่นยำทักษะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้านสเกลอีก สามสิบ เนาะ cooldown Ranger แปด วินาทีนะ max ก็หารครึ่งก็เหลือ สี่ วินะครับส่วนค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นค่าแร่ที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะสำหรับอนูบิสเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill อนูบิสกันนิดนึงนะครับว่าน้องทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับอนูบิสนะครับโอเค skill หนึ่งนะครับเป็นการ buff เนาะซึ่งผมบอกเลยว่ามันต้องเป็น skill buff ที่เป็นสองจังหวะอยู่แล้วนะซะส่วนมากเนี่ยตัวแสงมืดน่ะการ buff ของเขามันจะเป็น buff แบบสองจังหวะก็คือ buff เมื่อปล่อยตัวออกจากป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งนะครับ skill buff ของเขาเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มการหลบแถมการฟื้นฟูพลังชีวิตอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา เจ็ด วินาทีก็การฟื้นฟูเนี่ยจะเด้งต่อวินะต่อหนึ่งวินะครับโอเคมาอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill summon นะซึ่งจะ summon โลงศพฟาโรห์ออกมาสองโลงนะแถมฟาเอ่อ summon ฟาโรห์เนี่ยมันจะต่อต้านพายุหิมะด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแถมฝั่งศัตรูเนี่ย จะทำการยกเลิกอมตะฝั่งศัตรูนานถึงห้าวินาทีนะอืมก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าเรื่อง summon ของเขาเนี่ยก็คงจะโดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือไม่ถึกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะสำหรับ summon ของฟาโรห์นะความสามารถให้เปิดครับมีด้วยกันอยู่สามอย่างนะอย่างแรกก็คือ Last Attack นะครับอืมอย่างที่สองเป็นขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูหรือว่าตัวหนึ่งนั่นเองนะครับอันที่สามนะครับมีให้เลือกอยู่สี่ option นะซึ่งแต่ละ option เนี่ยผมคิดว่าร่างโคลนเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วนะ option ที่หนึ่งก็คือการต่อต้านการลงเสน่ห์นะก็คือการ ต้านยั่วยุนั่นเองนะครับ อันที่ สอง ตายแล้วฟื้นฟูแร่นะ อันที่ สาม สร้างร่างโคลนก็เป็น option ที่ผมเลือกใช้นะครับ อันที่สี่นะครับเป็นการเพิ่มแร่ สามร้อย หน่วยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับใครที่เอามาอยาก combo กับ หนึ่งพัน หน่วยก็มา combo กับ สามร้อย หน่วย combo เพิ่มแร่กันไปนะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกแล้วกันนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเน้นจำนวนนะ เพราะผมต้องการ ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะ เพราะว่ามันจะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ได้ปล่อยตัวนะ แต่ถ้าเทียบกับหนึ่งอ่าไอ้เพิ่มแร่แค่ สามร้อย หน่วยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ อย่างน้อยเราต้องมีทีมที่ค่อนข้างจะยังไงล่ะเป็น combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ มันจึงจะแบบทำให้การเล่นของอนูบิสที่ใช้ option ที่อ่าสามเป็นเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอืมประมาณนั้นเนาะโอเคสำหรับอนูบิสนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันที่ stage หลักดีกว่านะครับ ซึ่งการตีเกียร์ของอนูบิสของผมเนี่ยหนึ่งเลยเน้นไปค่าพลังชีวิตให้มากที่สุดนะครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตของเขานะสำหรับ summon นะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะแต่โดยส่วนตัวแล้วน่าจะคิดตามเลเวลของเขานะ ซึ่งเลเวลของร่างเก้าดาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ พอตัดเข้าสู่เกมเนาะอนูบิสนะครับใช้แร่อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นแร่ที่ผมก็จะปรับเปลี่ยนได้นานนะกว่าจะแบบ ห้าร้อย นะ โอเค ความสามารถ hyper สร้างร่างโคลนติดด้วยนะ โอเคอ่ะ พออยู่หน้าป้อมก็ buff นะครับ โอเค summon มานะ โอเค สี่ตัวเลยนะครับ อืม ก็ หนึ่งตัวเสกได้สองโรงอ่ะ ดูนะครับ แค่บอสนะครับ ตีจบเลยนะ summon ผมถึงได้บอกว่ามันบางกว่าแต่ก่อนขึ้นเนี่ย สามสี่ เท่านะ แต่ตัวอนูบิสเนี่ยค่าฟงค่าแฝงอะไรก็ยังมีอยู่นะ ไม่ได้แบบโดน nerf จนแบบโดนสกง skill แบบโอ้โหไม่เหมือนกับมายากลนะ มันก็คงจะมีค่าฟงค่าแฝงหลบบ้างนะ ไม่น่าเกลียดเลยนะสำหรับอนูบิสนะ ก็โดน nerf เรื่อง summon อย่างเดียวนะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับอนูบิสนะ โอเค แล้วทำไมผมถึงยังจะใช้อยู่นะสำหรับอนูบิสนะ แต่พอเทียบกับตำนานแล้วเนี่ยผมคิดว่าตำนานน่าจะ เปลี่ยนไปใช้อ่าอะไรล่ะไอ้พวก บาวอัศวินซะส่วนมากแล้วนะอู้ลุงยุทธยังใช้อยู่เลยนะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้ซูเปอร์ไอดอลอ๋อมีหยุดห้าวินาทีเนาะโอเค อันนี้ก็อาจจะเล่นได้อยู่นะสำหรับซูเปอร์ไอดอลนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะสำหรับลุงยุทธนะ โอเค อันนี้นาฬิกาปูเนี่ย ใช้ combo หยุดห้าวินาทีนะ โอเค แสดงว่าก็อ่ะยังมีบ้างเป็นปะปรายนะครับ โอเค มา โอเค ทีมนี้ว่ายังไงก็ อืม โอเคอนูบิสนะ อนูบิสโอเคก็ยังเห็นบ้างเป็นปะปลายแต่ว่าทีมนี้เขาเน้นแปลกๆนะก็คือไม่ใช่เฟรุนนะ ซึ่งเฟรุนเนี่ยความสามารถ hyper เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เข้าไม่เข้าพวกนะ มันเป็นความสามารถ hyper ในการ save ตัวเองนะ โอเคสลับความสามารถ hyper โร่นะ โอเคไป ตี พี พี กันดีกว่านะครับ ซึ่งพอมาเล่นในใน พี วี พี เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการการจัดทีมด้วยนะ การจัดทีมมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้เจ้าบาอนูบิสเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเล่นมากขึ้นนะก็คือ ไปยืนทำให้ล้าง buff อย่างเงี้ยล้าง buff ก็ดีนะหรือไม่ก็อ่า summon ของเขาที่ค่อนข้างจะรับ damage พอได้บ้างนะกันนะประมาณนั้นนะก็ป่วนได้นิดหน่อยนะครับอืมไม่ได้แบบดีเท่าแต่ก่อนนะครับอืม เพราะว่าผมเน้นเป็น combo ตัวหนืดไงผมก็เลยใช้เป็นตัว บรรยากลพ่วงมาด้วยกับเซรีนิกาปูซึ่ง อนูบิสเนี่ยเข้ามาด้วยเป็นสามตัวนะครับเป็นสามตัวชนมันทำให้อ่าสามตัวนี้มัน support กันเองนะไม่จะเป็น heal เลือด buff อมตะนะครับ buff หลบ buff ต้านนะ buff เพิ่มเกราะพลังชีวิตมันค่อนข้างจะครบเครื่องซึ่งทำให้อนูบิสเนี่ย มันเล่นได้ง่ายนะอืมง่ายแบบไม่ใช่ง่ายนะแบบง่ายมากขึ้นนะ ผมคิดว่าถ้าผมมีเกียร์ดีสักนิดนึงเนี่ยอนูบิสอาจจะยืนถึกยืนชนยืนได้นานกว่านี้นะครับไอเกมนี้ผมคิดว่าก็อ่ะน่าจะสบายนะเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ย ต่อกรก็น่าจะง่ายแต่ว่าเรื่องเกียร์เนี่ยผมไม่ได้เปิดดูนะแต่ว่ามันก็อาจจะพอเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่าเซนิกาปูเขาไม่ได้อัพเป็นเก้าดาวด้วยแถมฝั่งศัตรูเนี่ย อ่าหลายๆตัวเนี่ยถ้าเป็นเก้าดาวนี่จะดีกว่านะครับแต่ว่าฝั่งเขามีเกมนะแต่ว่าฝั่งผมก็มีเกมเช่นกันนะซึ่งความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะในการเล่นแล้วล่ะว่าฝั่งไหนเจมจะเสกได้ก่อนนะถ้าฝั่งไหนเจมเสกได้ก่อนเนี่ยฝั่งนั้นก็จะได้เปรียบกันไปนะแถมฝั่งเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว reset เป็นอลิจิกินะครับซึ่งเป็นตัว reset เก่ามากแล้วนะก็ combo คอบางมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะ โอเคแต่ว่า อีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือชินจังนะมันเพิ่มได้ หนึ่งพัน หน่วยเป็นตัวที่ป่วนมากนะซึ่งอัลกอริทึมตัวหลังผมเนี่ยแพ้ชินจังอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเจาะชินจังไม่ได้โอเคแบบนี้จะแพ้เพราะว่าเจ้าเจมมืดนะซึ่งเจมมืดฝั่งผมอ่ะมันเสกไม่โดนไงซึ่งทำให้อ่าแถวหลังเขาได้เล่นนะถ้าเสกชินจังไม่โดนอ่ะผมก็เตรียมตัวตายนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็โทษใครไม่ได้ต้องโทษเจมนะเพราะว่าเจมเราของของฝั่งเราเนี่ยมันเสกไม่โดนนะจึงพ่ายแพ้ไปนะครับโอเคบางครั้งก็ต้องมาหวังพึ่งแบบลมแรงๆจากเจมเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วน้องเป็นตัวที่แม่นพิเศษอยู่แล้วนะหรือว่าบางครั้งเราก็ต้องเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ว่ามันไม่โดนเลยเลยนะมันก็โดนบ้างไปปะปลายนะแต่มันไม่โดนทุกตัวไงโอเคไป ทีมต่อไปกันดีกว่านะครับอืม โอเคไป let's go ทีมนี้ผมคิดว่าก็มีโอกาสสูงนะที่จะแบบว่ามีโอกาสพ่ายแพ้นะแต่ว่า เราต้องยังไงล่ะอ่าเน้นจังหวะในการใช้ item ของ อ่า พี วี พี นิดนึงนะซึ่งเราต้องดูจังหวะในการใช้ item ของ bot ด้วยนะ ถ้าเขาเอามาตามมาผมต้องพัดสวนแล้วก็ลงน้ำแข็งอืมโอเคอ่ะอย่างเกมนี้เนี่ยเกมผมเสกโดนไงซึ่งการเล่นของผมมันจะง่ายมากขึ้นไงมันใช่ไม่ง่ายธรรมดามันง่ายขึ้นแบบ สองถึงสาม เท่าแล้วนะ พอเจมเสกโดนเนี่ยอ่ะตัวหลังผมอ่ะการจ่าย damage มันก็จะแบบว่าแป๊บเดียวก็เจาะกลุ่มหลังเขาตายเจาะกลุ่มหน้าเขาตายมันจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะ แต่พอเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเจมของฝั่งเราเนี่ยเสกไม่โดนทีนี้ฝั่งเรามันก็จะวุ่นเลยไง ก็มันจะไปหนักอ่าทางเจ้าเซเรเดกาปูก็คือน้องต้อง save ทีมให้ได้มากที่สุดนะก็คือ buff อ่า buff โล่นะ buff โล่ buff อ่าเกาะเลือดอะไรประมาณนั้นนะเพื่อทำให้ทีมเนี่ยยืนยืนถึกเนื่องจากเจมเสกอ่ะมันเสกค่อนข้างจะนานนะประมาณนั้นเนาะโอเคผมคิดว่าเอาเป็นว่ามารีวิว อนูบิส กันประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็จะเห็นได้ว่าเจ้า อนูบิส เนี่ยมันต้องหวังพึ่งทีมมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะแต่ว่ามันก็หวังพึ่งแค่ประมาณสักห้าสิบนะอีกห้าสิบตัวของเขาเนี่ยมันเล่นได้อยู่นะก็คือมันโดน nerf แค่เรื่อง summon แต่ส่วนเรื่องค่าแฝงตัว Ranger เนี่ยมันยังอยู่นะมันยังไม่โดน nerf จนแบบน่าเกลียดจนเล่นไม่ได้นะแต่โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าเออก็มีนิดนึงนะในบางจังหวะที่แบบว่าอู้บางจังเลยนะก็ต้องเข้าใจนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเกียร์โดนแน่นอนนะครับเพราะเขาจะมีเกือบติดติดอยู่ทุกทีมนะซึ่งทำให้ตัว Ranger อ่ะตัวชนเราเนี่ยอ่ะการโดน damage เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องเน้นไปทางต้าน skill ซะส่วนมากนะโอเคการใส่หลบเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่ามีโดนแน่นอนไงประมาณนั้นเนาะโอเคเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้มารีวิวเจ้า อนูบิส กันประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม